มาเที่ยวชมการแข่งขันเรือประเพณีของเราที่นี่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอขอบคุณท่านกำนันอำนวยนะครับกำนันยืนยงโอ้โหนะครับที่ท่านได้จัดทำการแข่งขันขึ้นมาและก็ขอขออนุญาตนะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มีส่วนในการเกี่ยวข้องในครั้งนี้
นี่ไม่มีแรงแล้วมันพายไม่พร้อมกันข้างนี้ ข้างนี้พายไม่พร้อมกันครับ ลำนี้พายคนละทีไงเป็นเวฟไปเลย ไม่พร้อมเลย พายมันเป็นเวฟไป